สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านนรัญศักดิ์ก็จะพามานำเสนอนะครับ power ของ Tarp นะครับ power ของ Tarp รุ่นโปรนะครับรุ่นโปรนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับ ตัวนี้ก็เปิดตัวนะครับเข้ามาแล้วนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเป็น Tarp นะครับ9002 Pro นะครับตัวนี้นะครับมีทั้ง 9004 Pro แล้วก็ 9002 Pro นะครับ9002 Pro นี่ครับ ก็สามารถขับ 18 ได้ข้างละ 4 นะครับแล้วก็ 21 ข้างละ 4 นะครับถ้า 9004 นะครับ Pro นะครับสามารถขับได้ 18 ข้างละ 2 แล้วก็ 21 ข้างละ 2 กำลังวัตต์ที่ 4 โอห์มมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 9002 Pro นะครับสั่งได้นะครับลูกค้าอยากได้ tarp รุ่นไหนนะครับว่าจะเป็น ไอออตอมนะครับอะตอม 5,000 i นะครับ i หน้าสินค้าน่าจะหมดนะครับน่าจะเป็นพวกอะตอมนะครับดีเทคนะครับ จะเป็น 9002 นะครับก็สั่งได้นะครับหรือ 9004 นะครับสั่งได้นะครับลูกค้าสั่งได้นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับทางร้านก็ได้คุยกับตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนของบริษัททาร์ปนะครับสั่งทางร้านได้นะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับหรือลูกค้านะครับ อยากมาชมสินค้าก็มาชมได้นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 35,000 พร้อมส่งนะครับ 35,000 บาทพร้อมส่งนะครับถ้าลูกค้ามารับเองนะครับก็ราคาก็จะลดไปนะครับตามที่ลูกค้าตามที่ค่าส่งนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับมาเอาเองนะครับก็ราคาก็จะลดหักค่าส่งไปนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ34,000นะครับกว่าบาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากให้ส่งนะครับก็อยู่ที่ 35,000 บาทพร้อมส่งนะครับราคาบริษัทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ0837398945นะครับ0837398945นะครับตัวนี้นะครับสามารถขับ21ได้ข้างละ4นะครับ18ข้างละ4นะครับเสียงกลางในข้างละ4นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือนะครับนะครับผมนี่ครับเสนอให้ลูกค้านะครับคือลูกค้านะครับ มีสินค้ามือสองนะครับอยากได้สินค้ามือสองนะครับเอาคือลูกค้าอยากได้สมมุติว่าลูกค้าอยากได้ tarp Pro นะครับแต่ลูกค้านะครับงบไม่พอนะครับอยากได้พวก power นะครับถ้ามี power ที่ลูกค้าว่าอยากเปลี่ยนอัพมาไซส์นะครับเอาสินค้ามือสองนะครับตามนะครับเอามาแลกตี turn ได้นะครับก็ตีตามสภาพนะครับมาคุยกันนะครับตามเนื้อผ้านะครับตามเนื้อผ้านะครับว่ารุ่นนี้ขายเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้ผมรับเข้าตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ที่เหลือนะครับก็เพิ่มตังค์ให้ผมนะครับหรือนะครับลูกค้ามี power นะครับ 7-8 แท่นนะครับอยากมาได้ 9002 แท่นเดียวก็ได้นะครับถ้ามันเกินงบผมก็จะเพิ่มตังค์ให้ลูกค้านะครับก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับมาคุยกันได้นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 35,000 บาทพร้อมส่งนะครับ 35,000 บาทส่งได้ทั่วไทยนะครับว่าจะเป็นนะครับต่างประเทศนะครับอยู่ทางสปป.ลาวนะครับก็จะส่งให้ทางช่องเม็กหรือมุกดาหารนะครับถ้ามีคนที่อยู่ที่มุกดาหารผมก็ส่งให้ได้นะครับหรือนะครับจะข้ามกัมพูชานะครับ ทางนะครับ ทางกัมพูชาก็สั่งได้นะครับถ้ามีพวกอยู่แถว ไทยนะครับก็จะส่งให้ได้นะครับ 902 Pro นะครับสินค้ามือหนึ่งนะครับรับประกัน1ปีนะครับ นะครับถ้าสมมุติว่าของมีปัญหาหรืออะไรนะครับการมีเกิดการเสียหายชำรุดนะครับโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับซื้อกับใครถามคนนั้นนะครับซื้อกับนั่นถามกับนู่นนะครับ ของมีปัญหานะครับซื้อกับผมไปนะครับ ทางผมนะครับสินค้าที่ผมขายไปนะครับทางบริษัทผมก็จะ รับผิดชอบแล้วก็ส่งทางบริษัทให้ครับติดต่อทางบริษัทให้คือผ่านผมนะครับเข้าบริษัทนะครับแต่ถ้าลูกค้าซื้อจากนู่นนะครับมาถามนี่นะครับผมก็จะไม่ ก็จะต้องให้ไปถามคนที่ซื้อนะครับลูกค้าซื้อจากนี่ก็ไปถามจากนู่นนะครับ ซื้อจากเจ้าไหนก็ไปถามเจ้านั่นนะครับซื้อมือหนึ่งไปนะครับไม่ใช่ว่าซื้อจากนู่นมาถามที่นี่นะครับผมก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าประกันเหลือกี่เดือนกี่เดือนยังไงนะครับก็ คือสมมติลูกค้าซื้อจากเจ้านู้นนะครับก็ไปถามเจ้านู้นนะครับซื้อจากเจ้านี้ก็คือ ถามจากเจ้านี้นะครับคือมันจะได้ ตามที่ว่าถ้าซื้อจากผมนะครับผมก็บริการให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสินค้านะครับมีปัญหาอะไรนะครับก็จะเป็นสินค้ามือสองนะครับสินค้ามือสองนะครับ สินค้าของผมนะครับซื้อจากของผมไปนะครับเกิดการชำรุดเสียหายนะครับทางขนส่งนะครับสมมติสินค้ามือสองนะครับซื้อไปกับผมนะครับ เกิดการชำรุดเสียหายนะครับผมก็จะมีบริการให้ลูกค้านะครับคือลูกค้าสบายใจนะครับถ้าของไปมีปัญหาของพังของอะไรมีปัญหานะครับผมคืนตังเต็มนะครับคืนตังเต็มที่ลูกค้าที่ซื้อไปกับผมเลยนะถ้าลูกค้าไม่พอใจนะครับหรือหูเบี้ยวนะครับหูหักนะครับเครื่องพังอย่างนี้นะครับผมส่งไปนะครับหูล่มหักอะไรนะครับของมีปัญหานะครับผมคืนเงินลูกค้าเต็มหรือลูกค้าอยากได้ท่านไหนผมก็ให้นะครับไม่ใช่ว่าผมขายไปนะครับ ไม่ใช่ว่าผมขายไปแล้วครับของมีปัญหานะครับผมไม่รับผิดชอบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมคือสไตล์ผมนะครับสินค้าทางร้านผมผ่านมือผมนะครับของของผมนะครับของผมมีประกันอยู่แล้วให้ลูกค้านะครับจะได้สบายใจนะครับ หรือไม่ได้ ค่อนราคานะครับราคานะครับซื้อกับใครนะครับ อาจจะราคาถูกนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ของผมนะครับผมมีประกันนะครับคือลูกค้านะครับสินค้าของผมนะครับผ่านของผมผมเช็คตลอดทุกครั้งนะครับไม่มั่วซั่วขายให้ลูกค้านะครับคือถ้ามีปัญหาก็บอกตามตรงมีปัญหาถ้าปกติบอกตามตรงปกตินะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องนั้นนะครับผมให้ลูกค้าสบายใจอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับหรือลูกค้าจะมีมือสองนะครับเอามาแลกตี turn ได้นะครับมา turn ได้นะครับของมือหนึ่งนะครับทุกตัวนะครับผ่านของผมนะครับรับประกัน1ปีนะครับของมือสองนะครับ ของมือสองนะครับเอาไปกับผมมีประกันนะครับคือแบบว่าถ้ามีปัญหานะครับ มีปัญหาอยู่ดีๆตุ๊บนะครับผมเปลี่ยนลูกค้าให้แท่นอื่นเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับซื้อกับผมนะครับเฉพาะของผมนะครับแต่ซื้อจากเจ้าอื่นผมไม่รู้นะครับแต่สำหรับซื้อจากผมนะครับผมให้ใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับทุกท่านนะครับราคานะครับค่อนข้างอาจจะสูงนะครับ สมมุติว่านะครับราคาผมอาจจะ ค่อนข้างจะสูงกว่าลูกค้านะครับบางท่าน1,500นะครับแต่ของผมนะครับ มีประกันให้ลูกค้านะครับสบายใจนะครับ ของผมนะครับอาจ พูดตรงๆนะครับของผมอาจจะค่อนข้างสูงนะครับราคาแต่นะครับผมมีการรับประกันให้ลูกค้านะครับ สมมุติว่าของมีปัญหานะครับผมก็รับให้ลูกค้าเต็มๆนะครับไม่ใช่ว่าผมได้กำไรผมก็ต้องเจ๊งนะครับผมใจแลกใจนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมก็ต้องเจ๊งนะครับแต่ให้ผมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะได้จะ มั่นใจนะครับค่อนข้างอาจจะสูงนะครับแต่เจ้าอื่นผมไม่รู้นะครับก็ลองคุยกันดูนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0837398945 นะครับราคา 35,000 นะครับ 35,000 บาทนะครับวันนี้ผมก็ส่งให้1แท่นนะครับทาง ลูกค้าทางจังหวัด น่าจะอยู่ตากนะครับตากนะครับจังหวัดตากนะครับตัวนี้นะครับ นะครับลูกค้าสั่งทางออนไลน์นะครับโอ้ลูกค้านะครับก็ขอบ พระคุณนะครับทางอาจารย์นะครับโอ้คุยกันได้นะครับโอนตังเลยนะครับไม่ต้อง เก็บปลายทางนะครับเจ้านี้โหสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ขอบพระคุณครับวันนี้จะส่งนะครับสั่งได้นะครับทั่วไทยนะครับก็จะเป็น 9004 9002 นะครับสั่งได้นะครับหรือจะเป็นอะตอมนะครับก็ได้นะครับ ทับนะครับผมเป็นตัวแทนทางร้านนะครับทักเข้ามาได้นะครับทางบริษัทนะครับผ่านผมได้นะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ 35,000 บาทนะครับจะเป็น9004 ก็ราคาเท่ากันนะครับมารับเองนะครับลดได้นะครับพร้อมส่งราคา 35,000 นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสินค้ามือหนึ่งรับประกัน1ปีนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ